กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุป aew Rampage นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะเสียงอ่อนละทวยรวยแรงนะฮะเพราะว่าสภาพของคอยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ย aew Rampage นะครับ ก็จะเป็นการสรุปสั้นๆนะฮะเพราะว่าใน aew Rampage เนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เปิดรายการมาด้วยคู่แรกนะครับไบรอันเดนเนสันเจอกับเอ็ดดี้คิงสตัน แมตช์นี้เน้นหมัดไม่เน้นคุยครับทุกคน คือแลกสไตล์กันหนักอย่างเดียว ซัดกันแบบไม่พูดไม่จานะฮะ คือท่าทุ่มเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะ มีแต่เตะต่อยกันยาวๆ แล้วก็มี spot ตอนท้ายทีเดียวจบ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยถึงไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่ก็เต็มไปด้วยความสะใจ เพราะว่าการอัดกันอย่างหนักเนี่ยทำให้คนดูในสนามสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ได้ลุ้นนะครับในช่วงเวลาต่างๆที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยซัดกันจนน็อกลงไป ตอนจบเนี่ยไบรอันเดนเนสันใส่ Triangle นะครับเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาหลังฉากนะครับ ซี เอ็ม พังกำลังให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันเกิดของเขา ซี เอ็ม พังบอกว่าผมดีใจมากที่มันใกล้จะถึงฮาโลวีน และผมก็ได้มาที่บอสตัน แต่ในระหว่างที่คุยอยู่นะครับ เอ็ดดี้คิงสตันก็เข้ามาโวยวาย ถาม ซี เอ็ม พังว่าขำอะไรที่เขาน่ะแพ้ หลังจากที่เถียงกันสักพักนะครับ พังก็บอกว่านายควรมีความเป็นมืออาชีพหน่อยนะ ฉันผิดหวังในตัวนายว่ะ ถ้านายมีปัญหาเนี่ยนายอยากจะหลับอีกสักรอบไหมล่ะ ฉันเพิ่งเห็นนายหลับคาเวทีมา แต่ภาพมาคู่สองนะครับ แมตต์ไซเดลเจอดันเต้มาติน แมตต์นี้เนี่ยยอดเยี่ยมครับทุกคน คือใครชอบสายพิ้วเนี่ยน่าจะเพลินเลย มีจังหวะหลบกันเยอะมาก มีจังหวะโดดหลบกันเยอะมากนะครับ มีจังหวะแบบพลิกไปพลิกมาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด ดันเต้มาตินเนี่ยดูเป็นคนที่มี character เป็นเด็กใจสู้นะครับ แล้วก็มีการกระโดดที่ดีมากๆ การกระโดดเนี่ยมันสูงแล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายบนอากาศของเขาเนี่ยถือว่าสวยงามเลยทุกคน เป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือมากๆคนหนึ่งนะครับ ส่วนแม็กซ์ส่วนแมตต์ไซเดลเนี่ยก็รับหน้าที่ดันเด็กไปครับ สร้างสีสันแล้วก็คุณค่าของแมตช์ได้อย่างดีเยี่ยม ตอนจบเนี่ยดันเต้มาติน moonsault กดนับสามไปนะครับ แต่ภาพมาคู่สามครับอาบาดอนเจอบริดเบเกอร์ แมตช์นี้เป็น Trick and Treat นะครับ หรือก็คือพูดง่ายๆก็คือ Street Fight Match นั่นแหละ ตัวแมตช์เนี่ยเน้นสะใจเป็นหลักเลยทุกคน ไม่ได้มีท่าทุ่มสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้มีการเล่าเรื่องในการปล้ำสักเท่าไหร่ แต่เน้นไปที่การใช้อุปกรณ์ครับ มีการทุ่มใส่โต๊ะ มีการเอาเก้าอี้ตีกัน มีการโรยหมุดลงพื้น ซึ่งเน้นไปที่สะใจมากๆ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกสนานนะฮะ แล้วก็ยอมเจ็บตัวของทั้งคู่จริงๆ ตอนจบเนี่ยบริตเบเกอร์สามารถรวบกดเอาชนะไปได้ครับทุกคน สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกครับไบรอันเดนสันเจอเอ็ดดี้คิงสตันไบรอันเดนสันเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สองแมตต์ไซเดอร์เจอดันเต้มาตินนะครับดันเต้มาตินเอาชนะไปได้ คู่ที่สามอาบาดอนเจอบิทเบเกอร์นะครับบิทเบเกอร์เอาชนะไปได้ สัปดาห์นี้เนี่ย aew Rampage ก็ยังคงอยู่ใน mood ของฮาโลวีนนะครับ Street Fight เนี่ยก็เป็น Trick and Treat ซึ่งก็เน้นไปด้านการสะใจเป็นหลักนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Rampage เนี่ยมีธีมเน้นความสะใจเลยทุกคน ชกกันแรงอัดกันแรงนะครับ ในด้านของ Britt Baker เนี่ยก็ทุ่มอัดหมุดกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนดูเนี่ยชื่นชอบแล้วก็สะใจเมามันเร้าใจมากๆนะครับ ส่วนในด้านของ Eddie Kingston กับ ซี เอ็ม Punk นะครับ ก็คิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะเจอกันอีกในอนาคตแน่นอนนะครับ อันใกล้นี้เพราะว่า ซี เอ็ม Punk เนี่ยเจอกับใครก็ชนะทุกคนไม่ได้มีเรื่องราวยาวๆกับใครเลยนะครับ ตอนนี้ ซี เอ็ม Punk ยังอยู่ในช่วงล่องลอยนะครับ เอาจริงๆ ถ้าเราพูดกันแบบว่าตรงไปตรงมา ซี เอ็ม Punk เนี่ยยังได้รับกระแสที่ดีจากคนดูอยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเจ้าตัวไม่ได้มีเนื้อเรื่องจริงๆ จังๆ กับใครเลยนะครับ ซี เอ็ม Punk เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีเนื้อเรื่องกับ Bobby Fish นะครับ ซึ่งอยู่ดีๆ ก็ออกมาช่วยนักมวยปล้ำคนอื่นๆ หลังจากที่ Bobby Fish เนี่ยเอาชนะไปนะครับ แล้วพอชนะ Bobby Fish ไปได้ ซี เอ็ม Punk ก็ลอยลำเลยครับ ก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องราว ไม่ได้มีอะไรต่อ ซี เอ็ม Punk ยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องกับใครจริงๆ จังๆ เลยนะครับ แม้กระทั่งตอนที่เจอทีม Taz มันก็ดูจะยาว แต่ว่าสู้กันหนึ่งแมตช์พอ ซี เอ็ม Punk ชนะมันก็จบไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีนักมวยปล้ำมากหน้าหลายตาแหละ วนเวียนเข้ามาหา ซี เอ็ม Punk นะครับ จนกว่าจะถึงเวลาที่ ซี เอ็ม Punk เนี่ยจะแพ้แมตช์แรกนั่นเอง ซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่า ซี เอ็ม Punk เนี่ยจะแพ้ใครเป็นแมตช์แรก อันนี้ถือว่าน่าสนใจสำหรับผมนะ เพราะว่าการเอาชนะ ซี เอ็ม Punk ในโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครจะทำก็ได้ ผมรู้สึกเหมือนว่า ซี เอ็ม Punk ณตอนนี้นะครับคล้ายๆ Undertaker ไปแล้ว ใครที่จะชนะ ซี เอ็ม Punk เนี่ยต้องง้างรอเลยนะครับว่าโดนโห่แน่นอน อย่างตอนที่สู้กับดาร์บี้อาเลนนะครับ ดาร์บี้อาเลนได้เปรียบคนก็โห่ครับ ไม่ว่าใครที่เป็นนักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นคนดีขนาดไหนเนี่ย เวลาที่ได้เปรียบแล้วก็อัดกระทืบ ซี เอ็ม Punk นะครับ คนดูจะโห่เสมอ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ชนะ ซี เอ็ม Punk ในโมเมนต์นี้นะครับ รับรองได้เลยว่าน่าจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าถ้ามี heel สักคนหนึ่งอย่าง เอ็ม เจ เอฟ นะครับ อย่าง Kenny Omega อย่าง The Young Bucks อะไรพวกเนี้ย ถ้าเอาชนะ ซี เอ็ม Punk ได้เนี่ย ก็จะได้รับเสียงโห่อย่างถล่มทลายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็ส่งเสริม character ของพวกเขาเองด้วยนะฮะ เอาล่ะนะครับ วันนี้เนี่ย aew Rampage ก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะฮะ คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าโชว์มันแค่หนึ่งชั่วโมงนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกกันได้ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ